เดี๋ยวอยากจะติดต่อสอบถามคุณภูมิธรรมสักนิดหนึ่งนะ ใครไปบูลลี่เหรอ
คุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมคะ คุณภูมิธรรมก็เลยต้องออกมาโพสต์ Facebook
ที่ใช้คำว่าอะไรไปด้อยค่าละเมิดสิทธิความเป็นมนุษย์อะไรอย่างนั้นเลยนะ
ใช่
มีบางช่วงบางตอนอะ
นี่อยู่ท่อนท้ายค่ะใบจำได้นี่ไง
อะไรนะ
ที่บอกว่า คือแต่อันนี้เขามองว่าสื่อบางบุคคลกับบางสำนักที่มีอคติต่อพรรคเพื่อไทยแล้วเอาความเห็นบางส่วนของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมาวิพากษ์อย่างรุนแรงแล้วก็เอาไปขยายความตามอคติของตัวเองบวกด้วยการใส่สีตีข่าวทำข่าวด้วยอคติมากกว่าข้อเท็จจริงแล้วก็บอกว่ายึดติดอยู่กับอคติเดิมแล้วใช้พื้นที่ข่าวของตนเป็นพื้นที่ละเลงอคติขยายความขัดแย้งอยู่เนืองๆก่อและปั่นกระแสขัดแย้งในสังคมโดยไม่คำนึงถึงสิทธิและความเป็นมนุษย์ของบุคคลที่ตกเป็นข่าว ท่อนนี้แหละ
เป็นความดุเดือด มันก็จะมีความละไม้คล้าย คุณอมรัตน์ใช่ไหม
คุณอมรัตน์
ที่ก่อนหน้านี้อดีตสสก้าวไกล อมรัตน์โชติประมิตรกุลน่ะ
ค่ะ
ที่โพสต์ถึงประเด็นว่ามีความสุขเหลือเกินให้สัมภาษณ์สิ ให้สัมภาษณ์ว่าฟิน อยากให้สองพ่อลูกเนี่ยเคลื่อนไหวเยอะๆพ่อก็เดินสายเลย คุณทักษิณน่ะลูกสาวก็บรรยายพูดเยอะๆ
เหมือนเป็นโพสต์
รู้สึกจะให้สัมภาษณ์
ให้สัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมคะ เหมือนมีเป็นโพสต์อะ
โพสต์นี่มาทีหลัง
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ในทำนองว่า อ๋อนี่ยิ่งพูดยิ่งทำให้เห็นว่าพรรคก้าวไกล
คือ
ทุ่นแรงเลย
ทุนแรงพรรคก้าวไกล
คุณแพทองธารไม่ใช่คู่แข่งเลย ถึงขนาดบอกว่ายังไงรู้ไหม บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊ง ไม่มีเสน่ห์ทางการเหมือนอาปูนะเสน่ห์ทางการเมืองอ่ะ ไม่มีเสน่ห์ทางการเมืองเหมือนอาปูอาปูนี่คือใครหรอ
คุณยิ่งลักษณ์
เพราะฉะนั้นพูดออกมาเถอะ ลักษณะ มีความดุเดือดและจริงๆนะ คู่นี้เขาหลังๆเขาคงไม่ถูกกัน คุณภูมิธรรมกับคุณอมรัตน์เนี่ย
อ๋
โอ้หลังๆด่ากันเลย
อ ตั้งแต่ต้นมะพร้าวอะไร
เดี๋ยวเราจะข้อหาสร้างความแตกแยกไหม
มันก็เป็นข้อเท็จจริง
คุณอมรัตน์บอก คือสองพ่อลูกเคลื่อนไหวเลยคุณทักษิณเดินสายเลย
นี่ไง ค่ะ
คนจะยิ่งรู้สึก คะแนนนิยมยิ่งลด คนอุ๊งอิ๊งพูดเยอะๆพูดเยอะๆแสดงท่าทีเยอะๆ พรรคก้าวไกล
ทุนแรง
ทุ่นแรงเลยแล้วยิ่งทำให้เห็นว่าไม่ใช่คู่แข่งของพรรคก้าวไกลเลยคราวนี้ ในทำนองอย่างที่ว่า
มีเสียงอะคะ
ไม่มี
ไม่มีแต่เนี่ยค่ะ
ล่าสุดท่านผู้ชม
ค่ะ คุณอมรัตน์
อมรัตน์โพสต์อีกว่ายังไงนะ
ขอเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยจัดงานให้คุณแพทองธารแสดงวิสัยทัศน์ประกาศเป้าหมายการทำงานอย่างสม่ำเสมอ
นั่น
เรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยจัดงานให้คุณแพทองธารแสดงวิสัยทัศน์ประกาศเป้าหมายการทำงานอย่างสม่ำเสมอ
คุณผู้ชมต้องยอมรับว่าคุณอมรัตน์คุณเจี๊ยบ คือตัวตึงของก้าวไกล
ค่ะ
แม้จะไม่ลงสสรอบล่าสุดก็ตามที เมื่อวานนี้โพสต์มีความสุขทั้งวันเลย
<laughs> ใช่
น้องไร เป็นความเคลื่อนไหวขณะที่เราตัดกลับมา เมื่อวานนี้มุมหนึ่ง คุณแพทองธารก็ยังไม่มีโอกาสที่จะขยายความเรื่องที่ได้พูดบนเวที10 เดือนที่ไม่รอ ทำต่อให้เต็ม10เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพราะไปลงพื้นที่สารคามร้อยเอ็ดเมื่อวาน เป็นการพูดกับพี่น้องประชาชน คนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย บรรยากาศเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นเลย ตั้งแต่ 10 โมงครึ่ง คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมบัญชีรายชื่อภาคอีสานของสารคามก็มีร้อยเอ็ดก็มากาฬสินธุ์ก็เห็นขอนแก่นก็ด้วยศรีสะเกษก็อีกสุรินทร์อีก เพื่อไทยลงพื้นที่เป็นการเปิดเวทีพรรคเพื่อไทยพบประชาชน ที่ศูนย์ประสานงานพรรคอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มหาสารคาม ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตว่าก็เป็นที่เดียวกับนายกลงนั่นแหละแต่คนละเวลากัน
ใช่ค่ะ เหมือนกับคุณอุ๊งอิ๊งก่อนค่ะท่านนายกทีหลังนะคะ
คนละเวลากัน
ค่ะ
สื่อรายงานว่าคุณอุ๊งอิ๊งทีมงานเพื่อไทย ไม่ได้แจ้งกำหนดการลงพื้นที่ครั้งนี้กับสื่อสารมวลชน ซึ่งเป็นการเปิดเวทีเรียกว่าคู่ขนานกับนายรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน โดยที่คุณแพทองธารเนี่ยช่วยเปิดตัวน้องชายของคุณโจ้ น้องชายของที่ปรึกษานายกยุทธพงศ์จรัสเสถียรเนี่ยน้องใบ
นั่นก็คือคุณพลพัฒน์จรัสเสถียรค่ะ
เป็นว่าที่ผู้สมัคร
นายกอบจ.มหาสารคามในนามพรรคเพื่อไทย
นั่นก็แปลว่าถ้าไม่นับที่เปิดตัวไปว่าวันศุกร์ 8-9 คนเนี่ย นี่เป็นคนแรกที่เปิดตัวในพื้นที่นะ ก้าวไกลเขาเปิดมาก่อนหน้าถูกไหม
มีที่ภูเก็ตเชียงใหม่ใช่ไหมคะอุดร
อุดร อันนี้เพื่อไทยเริ่มเปิดแล้วไปประเดิมอันนี้หมายถึงพื้นที่ ถ้าพูดที่พรรคเดี๋ยววันก่อนเปิดไปแล้ว 8-9 ท่าน
ค่ะ
อันนี้ เป็นกรณีอบจ.มหาสารคาม ซึ่ง คุณแพทองธารระบุเลย ดีใจและตื่นเต้นมากที่กลับมาพบประชาชนก่อนหน้าตอนลงพื้นที่หาเสียงสมัยท้องโตเธอใช้คำว่าอย่างนั้นแหละ
วันนี้ ค่ะบอกสมัยท้องโตแต่วันนี้เป็นโอกาสดีได้มาเจอกับพี่น้องประชาชนและเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.กันในปีหน้าอยากจะบอกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นหัวใจประชาธิปไตยที่พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญขอเปิดตัวคุณพลพัฒน์จรัสเสถียรว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.มหาสารคาม
การเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจของประชาธิปไตยค่ะและเราพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญอย่างมากและนี่ค่ะไอ้เปิ้ล ตบขอเสียงปรบมือให้ไอ้เปิ้ลหน่อยพลพัฒน์จรัสเสถียรค่ะ ไอ้เปิ้ลนี่ก็เป็นน้องของพี่โจ้นะคะที่เป็นสสอยู่แล้วด้วยคิดว่าเห็นหน้าหนุ่มๆหน้าใหม่ๆอย่างเงี้ยหน้าใหม่แต่ความประสบการณ์การเมืองไม่ใหม่นะคะอยู่เบื้องหลังการทำงานของพรรคเพื่อไทยกับพี่โจ้สสมาโดยตลอดขอฝากนี่ค่ะไอ้เปิ้ลยังหนุ่มนะคะมีแรงทำงานมีแรงเดินเข้าไปหาพี่น้องประชาชนคนก็ขอฝากคุณเปิ้ลพลพัฒน์จรัสเสถียรไว้ในอ้อมใจด้วยค่ะ
ไปไล่ต่อไปที่ไปไหนพี่ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
นี่ค่ะ ก็หลังจากที่เปิดตัวคุณพลพัฒน์ไปใช่ไหมคะ อย่างที่ได้ฟังกันไปอะค่ะ คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าคุณพลพัฒน์นี่เป็นน้องชายคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรแม้จะเป็นหน้าใหม่แต่ยังหนุ่มแน่นประสบการณ์เมืองไม่ใหม่นะอยู่เบื้องหลังการทำงานของพรรคเพื่อไทยกับคุณยุทธพงศ์และหลังจากนั้นก็ถามว่าเคยเห็นหน้าคุณพลพัฒน์ไหมชาวบ้านก็บอกว่าเคยเจอคุณอุ๊งอิ๊งก็เลยบอกว่าแสดงว่าลงพื้นที่เจอพี่น้องจริงๆก็รู้สึกดีใจที่จะได้มาช่วยกันผลักดันนโยบายรัฐบาลค่ะ นี่ค่ะ นี่บอกจะดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดนี่คือคนที่เพื่อไทยส่งมาดูทั้งเรื่องรายได้ดูทั้งเรื่องยาเสพติด แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกท่านนายกค่ะพูดไว้ยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติไม่ต้องดูว่ายาบ้ากี่เม็ดไม่ว่ากี่เม็ดใครมียาบ้าอยู่ในครอบครอง1เม็ดก็จับหมดคนเสพยาจะเอามาดูว่าเป็นผู้ป่วยหรือไม่ถ้าใช่เอามารักษาคืนสู่ครอบครัว ดิฉันก็เป็นแม่มองเห็นอนาคตลูกหลานอยากให้ลูกหลานห่างไกลยาเสพติดแต่เมื่อผิดพลาดไปแล้วก็อยากให้ได้รับการรักษาเพื่อให้กลับมาเป็นแรงสำคัญทำให้ครอบครัวแข็งแรงแล้วก็บอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยนโยบายมันจะดีแค่ไหนถ้ายาเสพติดยังเกลื่อนเมืองประเทศก็ไม่พัฒนา นายกรับทราบรัฐบาลรับทราบพรรคเพื่อไทยพร้อมพัฒนานโยบายยาเสพติด
นั่นแหละ อันนี้เหมือนกับปฏิบัติการคู่ขนาน ท่านผู้ชม และอย่างที่บอกไป